สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ วันนี้พามาชมดอก นี่ค่ะดอกลีลาวดีสีชมพู สวยงามมากเลยนะคะ น้อง ปลูก คู่กับพวงยี่โถนะคะ แต่ว่าของน้องสวยมาก เพราะว่าเป็นพวงใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้คือ <laughs> อากาศค่อนข้างร้อนน้องก็อาจจะสลบนิดนึงนะคะ ดอกลีลาวดีสีชมพูสวยงามมากนะคะ เส้น มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ เราพามาชมนะคะ สวยมากกลิ่นหอมมากนะคะ กลิ่นน้องหอมมากก็ดอก ลีลาวดีนะคะ เป็นดอกไม้ที่นิยมปลูกกันมากนะคะ แล้วก็ได้พระราชทานนะคะ ชื่อจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาด้วยจากดอกลั่นทมเป็นดอกลีลาวดี อันนี้เป็นลีลาวดีสีชมพูนะคะ สีชมพู อ่อนนะคะ สีชมพู แซมด้วยสี ส้มๆนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ ตรงนี้ ถือว่าเป็นดอกไม้มงคลแล้วก็ดอกไม้ประดับนะคะ ที่นิยมปลูกกันมาก ในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะ แล้วก็ตามจังหวัดต่างๆ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่ว่าน้องออกเป็นพวงใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นพวงใหญ่สวยมาก ก็ อยากถ่ายมาให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ กลีบนะคะจะเป็น5แฉกนะคะ5กลีบ ช่อดอกจะเป็น5กลีบ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นสีส้มนะคะ สีโอรส เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ เนี่ยค่ะ หนึ่งช่อนะคะหนึ่งช่อก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ก้าน หนึ่งก้านหนึ่งช่อนี้ก็จะเป็นพวงใหญ่ๆนะคะ มีตอนนี้ในต้นนี้มีประมาณ4พวง5พวงนะคะ นี่ค่ะก้านหนึ่งนะคะ ก้านหนึ่งของเขา เนี่ยค่ะ ก้านยาวๆ ก้านยาวๆออกมาก็จะเป็นหนึ่งพวงนี้ สวยมากค่ะ สวยมากๆ ดอกลีลาวดีช่อนี้นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูบานเย็น สวยมาก แล้วก็กลิ่นน้องจะหอมมากเลยนะคะ กลิ่นหอม นี่นะคะ อีกพวงหนึ่งนะคะ อีก2พวง สวยมากเลย ลมพัดนะคะ ขอนำภาพดอกไม้นะคะ ดอกลั่นทมหรือว่าดอกลีลาวดีสวยๆนะคะ มามอบความสดใสนะคะ ความผ่อนคลายให้กับเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้ไปด้วยกันจนจบค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ